อาจารย์ได้เห็นปัญหามาตั้งนานแล้วตั้งแต่ปี สี่แปด ค่ะ จนถึงตอนนี้ก็เห็นว่าภัยพิบัติเนี่ยมันก็รุนแรงมากขึ้น และตอนนี้อาจารย์ก็มานั่งบริหารนะคะ ศูนย์วิจัย ด้านการจัดการภัยพิบัติทางธรรมชาติของมช.ด้วยค่ะ ได้มีการทำข้อมูลแล้วใช่ไหมคะว่าจะเสนอทางออกทางแก้ยังไงบ้างคะ เพื่อที่จะป้องกันภัยพิบัติน้ำท่วมค่ะ
คือพอดี ครับ เพราะพอดีผมเนี่ยไปเป็นกรรมการลุ่มน้ำด้วยลุ่มน้ำปิงเนาะแล้วก็เป็นอนุน้ำจังหวัดแล้วก็เป็นที่ปรึกษาผู้ว่าผมก็เป็นคนช่วยเป็นที่ปรึกษาให้กับศูนย์บัญชาการซึ่งจะทำแผนโครงการเนี่ยจริงๆแล้วการจัดการน้ำท่วมเนี่ยมันมี สองอย่างนั่นเองคือหนึ่งใช้สิ่งก่อสร้างกับไม่ใช้นะครับ
อืม
ตอนนี้เรื่องสิ่งก่อสร้างเนี่ยผมไม่ห่วงรัฐบาลชอบอยู่แล้วใช้สิ่งก่อสร้างเนี่ยมันงบประมาณสูงอย่างเช่นทำอ่างเก็บน้ำสร้างพนังกั้นน้ำ
อืม
หรือขุดลอกลำน้ำพวกนี้ซึ่งพวกนั้นเราจะทำเท่าที่เมืองเราเอื้อ
อืม
เมืองเชียงใหม่เป็นเมืองท่องเที่ยวเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราจะไม่ยอมทำโครงสร้างที่มันแข็งจนกระทั่งทำให้เมืองเราเสื่อมไปอย่างเช่น softscape เราต้องการเราไม่ต้องการพนังกั้นน้ำเหมือนที่อื่นที่เป็นแท่งขึ้นมาเราไม่ต้องการ
อ๋อ
เพราะว่า
อืม
คนมาดูเที่ยวเชียงใหม่ต้องปีนดูน้ำปิงนี่เป็นไปไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวเราสำคัญเพราะฉะนั้นการจัดการภัยพวกนี้สิ่งก่อสร้างเนี่ยต้องเหมาะเหมาะกับบริบทของเมืองด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่เราให้ความเห็นในเชิงทั้งวิศวกรรมและสถาปัตยกรรมไปด้วยว่าต้องทำเป็น
อืม ค่ะ
softscape
อืมอืม
เอาละผนังทำได้นะแต่คุณต้องทำแบบถอดเก็บได้หน้าพอน้ำมาค่อยมาเสียบหน้าไม่มีเราก็ทำเป็นสวนเป็นป่าเป็นเป็นสวนสวยๆเนี่ยเพื่อไม่ให้มันมีการทำลายทัศนียภาพของเมือง
อืม ค่ะ
นะครับอันอันแรก
อืม
อ่างเก็บน้ำถ้าทำได้ก็อยากทำแต่ตอนนี้มันหาที่ทำยากนะครับเพื่อมันมีสองอย่างครับตัดยอดน้ำท่วมไป ทำให้น้ำไหลดีขึ้นก็คือขุดลอก แล้วก็ทำโครงสร้างบางส่วนที่จำเป็นนอกจากนั้นแล้วเราทำไปแล้วก็ตามถ้าเราเจอมวยเฮฟวีเวทแบบคราวนี้คราวนี้เป็นมวยเฮฟวีเวทครับเราเนี่ยสู้มิดเดิลเวทมาตลอดสู้ได้ใช้สิ่งก่อสร้างวันนี้เราโดนฝนขนาดนี้
อืม อืม
มันเป็นมวยเฮฟวีเวทเราน็อกอยู่แล้ว ทำไงให้เราฟื้นตัวเร็วหลังจากน็อกนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งมาตรการไม่ใช้สิ่งก่อสร้างมากกว่าที่ต้องเร่งวางแผนก็คือหนึ่งระบบประกันระบบผังเมือง
อืม
ระบบการจัดการเตือนภัยให้ข้อมูลประชาชนทราบว่าถ้ามาเนี่ยต้องย้ายยังไงไป
ค่ะ
รวมถึงระบบจัดการที่ดิน
อืม
อย่างนี้ครับเป็นสิ่งที่เราเสนอขึ้นไปมันจะมีสองหมวดหมวดก่อสร้างกับหมวดไม่ใช่
อืม
ซึ่งมันจะตอบโจทย์ของเมืองครับ
ค่ะ